สวัสดีครับทุกคน ทุกคนเชื่อไหมครับว่างูกินหางที่วัดดังแถวสมุทรสาครครับ วันนี้เป็นกระแสหลังจากโซเชียลเอามาวิพากษ์วิจารณ์กัน ทุกคนเชื่อไหมว่าเป็นของจริงที่พระเขาเก็บซากงูมาได้ และเอามาใส่ไว้ในตู้บริจาคเพื่อให้ทุกคนไปกราบไหว้และทำบุญเพื่อสร้างอุโบสถ อันเนี้ยเป็นของจริง แต่หลายคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ คนดังๆ อย่างเช่นมิตรเปรียญเก้านะครับ แพรรี่บอกว่าเป็นงูติดกาว และก็อีกท่านหนึ่งครับ ผู้เชี่ยวชาญด้านอสรพิษวิทยาคุณนิก เขาก็บอกว่างูกินหางเนี่ยมีสิทธิ์เป็นไปได้ เพราะเกิดจากความเครียดของงูนะครับ อาจจะกินหางกินได้ แต่ก็น้อยมากนะครับ แต่ที่จริงแล้วถ้ากินมันก็กินอาจจะไม่ลึกขนาดนั้น ดูจากภาพที่จริงแล้วเกือบจะถึงหัวแล้วนะครับ และมันจะเอาไปเก็บไว้ไหนเวลางูเขากลืนไปนะครับ คุณนิกเขาก็ให้ความคิดเห็นมาอย่างนี้นะครับ และใครที่เชื่อด้านเครื่องรางของขลังก็ไปสอบถามผู้ที่ขายเครื่องรางของขลังแถวท่าพระจันทร์นะครับ เขาก็บอกว่ามีจริงงู แต่น้อยนักน้อยหนาที่จะเห็นว่ามันกินขนาดนี้ และเวลามันกิน เขาก็ต้องไปรีบตีนะครับ รีบตี เวลามันเป็นบ่วงแล้วก็รีบตีนะครับ อาจจะกินแค่ส่วนหางหรือนิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็คนดังอีกคนนึงนะครับ อาจารย์เบียร์ก็บอกว่าเป็นเรื่องงมงายอีกแล้วนะครับ ไปฟังอาจารย์เบียร์เขาพูดถึงว่างูกินหางนี่เป็นยังไงนะครับ
มึงดูเอา ไปกราบไหว้งูกินหาง มึงดูเอา แล้วเดี๋ยวก็จะมาด่ากูว่าด้อยค่าความเชื่อ ก็มึงดูความเชื่อมันน่าเชื่อไหมล่ะ กูสอนให้มีปัญญา จูงออกจากความโง่ ไม่เอา กูจะกราบสัตว์เดรัจฉาน กินหางมันหายาก ละเหนื่อย
แต่สุดท้ายทุกคนก็มาขุดคุ้ยว่า ไอ้บ่วงนาคบาศเนี่ย งูกินหางเนี่ย ไปหาซื้อใน Shopee เลย เนี่ยผมลองไปเสิร์ชหาดู ก็เจอจริงๆ ครับ 2,800 บาท บ่วงนาคบาศที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ทุกคนกราบไหว้นะครับ ทุกคนลองไปคิดตริตรองดูดีๆ นะครับ ว่ามันจะมีจริงหรือไม่จริง ทุกคนมีสิทธิ์เห็นต่างได้ มีสิทธิ์ที่จะเชื่อเรื่องต่างๆ ได้ ไม่บังคับกันนะครับ ควรที่จะใช้วิจารณญาณคิดให้ดีก่อนนะครับ เพื่อไม่ให้หลงกลมิจฉาชีพหรือสิ่งที่ไม่ดีที่แอบอ้างมาในวงการต่างๆ นะครับ ทุกคนครับ สวัสดีครับ